สายด่วนมาสักทีได้ไหมวันเนี้ยขอร้องแหละ สายด่วนจ๋ากลับมา comeback สักงวดหนึ่งให้ชื่นใจหน่อยก็ได้ ขอแบบงวดหนึ่งวันเนี้ยอะพอไม่ต้องเข้าถึงสามงวดติดหรอก ขอแบบสามตัวตรงๆสักงวดหนึ่งวันเนี้ยได้ป่ะสายด่วนได้ไหม เข้าสักทีเหอะนะสายด่วนเออเขาหน่อยเขาบ้างเขาหน่อย เขาหน่อยนะโอเคค่ะสวัสดีค่ะเจนุกขอสวัสดี แม่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีวันเฮงวันปังวันโชคมันหมานค่ะสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะก็ขอคนละหนึ่งแชร์ใครดูทันก็คือทันนะคะใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่า สายด่วนมา ไหนใครยังติดตามสายด่วนเจนุกอยู่แบบเออต่อให้มันจะยังไม่ยังไม่มาก็ยังตามอยู่นะคะมันจะมามันจะมันอาจมันอาจจะมาแบบวันที่ทุกคนไม่ตามแล้วก็ได้เออฉันก็แบบทุกคนเอาเข้าใจบันเลขสามตัวมันต้องใช้แรงบุญแรงกุศลแรงแบบแรงบุญเยอะมากนะคะแต่ถ้าวันนี้ อะไรก็ได้ขอให้สองศูนย์กับศูนย์สองมาเท่านั้น โอเคปะเออขอให้ศูนย์สองสองศูนย์มาเท่านั้นจบ อ่ะขออีกคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมคะแม่แม่ เจนุกก็ไม่เคยขออะไรแม่แม่เลยนะนอกจากขอหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นุกให้เจนุกก็ได้ นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เจนุกก็ได้ค่ะได้ปะได้ไหมจบ ขออนุญาตกินคอลลาเจนเพื่อผิวสวยผิวใสก่อนนะคะ ต้องดื่มทุกวันตอนท้องว่าง ได้ไหม ได้ไหม ขอหัวใจไลค์วาวรัวๆหน่อยค่ะ หัวใจไลค์วาวรัวๆ ขอหัวใจ สวัสดี สองพัน คนค่ะ มา อ่ะเดี๋ยวให้ดูใบเขียวก่อนใบเขียวนะคะ ใบเขียวก็จะมีประมาณนี้นะคะ มา หนูจะหลับแล้วเจเอ้าหนูยังไม่อ่าแป๊บนึงเสียลูกใจเย็นเลยค่ะ อ่าทุกคนฝากกดติดตามเพจนี้ของเจนุกด้วยนะโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้คือใบเขียวนะ อ่าทุกคน capture ค่ะ capture สวัสดี สองพันสามร้อย อ่ะนะคะก็สามตัวก็จะเป็นนี่สองสองศูนย์นี่เห็นปะ ศูนย์สองสองศูนย์นี่ และลองเนี่ยก็อย่าลืมตามด้วยนะเพื่อมันจะมานี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์แปด เก้าหนึ่ง เก้าสองนะคะก็ ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยก็ขอให้มาเถอะถ้ามาวันนี้นะก็จึ้งแบบจอสระอึงจึ้งมากนะคะและประเด็นอะไรหรือว่าสองสองศูนย์เนี่ยจะได้เจ๊ไปเจ้าพ่อเขาใหญ่มาวันนั้นนี่ เจ๊ไปนี่บัตรสำหรับจอดรถนี่ไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นี่ศูนย์สองสองเห็นปะนี่เลขที่มาเห็นปะอันนี้คือเป็นที่มาของของศูนย์สองสองศูนย์นี่ไปไหว้พ่อเขาใหญ่มานะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊ต้องได้ไปไหว้ไปหาพ่ออยู่แน่ๆเพราะพ่อต้องให้ไปหาอีกแน่ๆค่ะ นะคะเออเห็นไหมมันก็เลขตรงกันเห็นปะสองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเห็นปะเออจึง จึงนะคะจึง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 เลยอ่ะโอเคแล้วต่อไปสายด่วนจ้า อ่ะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยมา ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวย อุ้ยสวัสดี สองพันห้าร้อย คนคือเยอะมากนะตอนนี้คือเยอะอุ้ยขอบคุณทุกคนสำหรับ ทุกทุกคนที่เข้ามาดูเจนุกทั้งหลายขอบคุณมากๆนะคะที่ยังไม่ลืมกันขอบคุณที่ยังแบบยังรักยังเอ็นดูเจนุกอยู่ขอบคุณที่ยังติดตามเจนุกอยู่นะคะขอบคุณที่ยังรัก และติดตามเจนุกอยู่เรื่อยไปเออ ใครแคปแล้วพิมพ์รวยรวยค่ะรวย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  รวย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 จ้าขอให้แม่แม่ทุกคนวันนี้รวยรวยนะ รวยรวยนะรวยรวยนะใครรวยก็รวยนะใครรวยก็อย่าลืมเจนุกนะ ใครรวยก็อย่าลืมเจนุกนะคะรวยรวยไหมแคปไหมอะแคปให้หมดทุกคนจะแช่ไว้เลย แคปเลยค่ะ อย่าลืมนี่เด้ออย่าลืมงบน้อยเด้องบน้อยอ่ะ โอเค ก็ ขอให้วันนี้ทุกคนนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันของทุกๆคนนะคะก็ ขอให้วันนี้เป็นวันของทุกคนแค่นั้นจบโอเคเดี๋ยวเจนุขอตัวจบไลฟ์สดแล้วนะคะขอให้วันนี้ทุกคนโชคดีขอให้วันนี้แบบ สมหวังขอให้วันนี้เราสมหวังไปด้วยกันนะคะก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็อย่าว่าอย่าถืออย่าโกรธเอ้ยอย่าโทษอย่าโกรธเจนุกด้วยนะคะเจนุกไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะก็ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะก็อย่าไปจริงจังอย่าไปเล่นอะไรจริงจังเยอะแยะขนาดนั้นแม่แม่เงินทองหายากนะคะตอนนี้เอาแบบพอน่ารักน่ารักเล่นแล้วไม่เดือดร้อนตัวเองเล่นแล้วไม่เดือดร้อนใครพอค่ะเอาแบบว่าซื้อแบบ ติดไว้ขำๆเออเอาพอแบบเอาพอลุ้นพอไม่ต้องเอาพอรวยหรอกเพราะว่าการเสี่ยงโชคเนี่ยอยู่ที่ดวงแต่ละคนด้วยนะคะโอเค แล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครรวยด้วยอันนี้จริงๆนะอันนี้เจ๊ก็อยากจะเตือนสติของทุกคนนะคะ เออเราก็เล่นแบบพอหอมปากหอมคอนะคะอย่าไปจริงจังนะคะ โอเคค่ะทุกคนเจ๊นุ้งขอให้วันนี้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะคะขอให้ดวงเราหนุนนำกันนะคะ โอเคขอให้สองศูนย์ สองเก้า เก้าศูนย์มานะคะก็ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ